สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกุก มาเด้อกินข้าวนำยายบุญบัดนี้เด้อเบิ่ง ตำบักหุ่งผักกฐินแก่ ส้มผักบัว ไข่ต้มไข่ต้มน้อยเดียวก็พอแล้วนี่พี่น้องไข่ต้มน้อยเดียวก็พอ มากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้ มาบัดนี้พี่น้องหวัดดีสุผู้สุคน ทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคนมามา กินข้าวนำยายบุญ แม่นข้าวก็ได้แล้วเต็มกองพอกอกมันมีหอดผู้จก เขาพากันไปยกอัน เสาอันเอกเสาโทอัน บ้านนอกทงของยายซาน เลยบ่มีผู้มากินข้าวนำบาดนี้ ข้าวก็เลยบ่บกมีแต่พอยายบนกินผู้เดียว อืม บ่น่ะบ่ทันกินข้าวเลย เตรียมเอิกเอิกเหรอ อืม ส้มผัก ลงคนมา ลงคนมายายบุญ เขาหัวก็เห็นนั่นเจ้านี่ล่ะยาย เป็นเมียฝรั่งที่บ่เห็นเจ้าลงคลิปกินสเต็กพิซซ่าจักเที่ย กินอาหารฝรั่ง บ่เห็นเจ้าลงคลิปกินอาหารฝรั่งกิน สเต็กพิซซ่าเฟรนช์ฟรายคือเขา <laughs> นี่บนบ่มักพี่น้อง ก็บ่แม่นบ่มักหรอก มันกินแล้วมันบ่อยู่ท้อง บ่แล้วเขา แล้วบนกินทั้งทีบนอยู่ท้อง กินแล้วอิ่มโดน กินข้าวเหนียวส้มตำ กินป่นกินแจ่วกิน แกงกินอ่อม แล้ว ต้มไข่เป็ดเนี่ยพี่น้อง ไข่เป็ดกับส้มตำ แล้วบนบอกสู่ฟัง ไป ไปงุ้มหัวบัว ไปงุ้มหัวบัวไปนี่ พอยายบนกัน พอยายบนกับบ้านแหยายบนกับ ยายบนเป็นคนงุ้มหัวบัว อืม ก็มาขายเอฟซีเนี่ยล่ะ มี พี่น้องบ้านฝากทงเขาเจ้ามาเลี้ยงงัว เพิ่นฮู้จักกันเนาะ เป็นพี่น้องกันนะ เพิ่นก็เลยว่าพ่อใหญ่ ได้บ่ล่ะอันบ้านแหว ได้อยู่พะนะ เจ้ามากับผู้ใด มากับลูก ผู้ใดล่ะลูก อยู่บนเด้ เอาพ่อใหญ่ คือว่าลูกเจ้าผู้หนึ่งได้ผัวฝรั่ง ว่า อืม ก็ได้ยี่หนึ่งอ่ะละก็ยี่บุญนี่ละ ก็เห็นแล้วจะเถื่อ เดี๋ยวมันก็เลยว่า เดี๋ยวบอกว่างมหัวบัวอยู่ข้างพ่อเนาะ เดี๋ยวมันก็เลยว่าก็ควายนี่ละ ก็ควายนี่ละได้ผัวฝรั่ง อ้าว แม่นตีบ่นะ ข่อยก็จำเจ้าบ่ได้บ่นะ ตะกี้เจ้าเป็นดีเจแหม่ข่อยก็เป็นนั่น แฟนเพลงเจ้าอยู่แหม่เป็น เอฟ ซี เจ้าแฟนคลับเจ้าอยู่แหม่พะนะ ตะกี้เจ้าคือบ่เป็นผู้จังซี่ ตะกี้เจ้าคือผู้ดีเจ้าคือผู้งาม ข่อยว่าบ่แม่นเจ้าแหม บ่ได้เจ้านี่สิได้ผัวฝรั่งเห็นแต่เขาว่า เจ้าคือบ่ห่วงสวยห่วงงามหั่นเนี่ยพะนะ เจ้าคือบ่ห่วงสวยห่วงงามเจ้าคือว่า ไปหาเขาล่างเสริมสวยแต่งตัวพุ่นน่ะ เพิ่นว่าจังพุ่น ว่างมหัวบัวมาลงขี้ตม ให้เล็บดำเฮ็ดหยังหั่นเนี่ยพะนะ เพราะว่าบ่แม่นเจ้าตะกี้เจ้าคือบ่เป็นผู้จังซี่ ถ้าเจ้าเป็นดีเจเจ้าคือผู้งามแท้ จำเจ้าว่าได้แหม เราบ่ห่วงสวยห่วงงามนะลงจีตมมัน งมหัวบัวให้เล็บแหลเล็บดำอยู่วันนี้แหม่พะนะ บ่เคยเห็นดอก เมียฝรั่งเห็นตั้งแต่เขาเขาห่างเห็นตั้งแต่เขาเขาลั่นเสริมสวยผุน น้ำบ่นว่ามันต่างกัน ข่อยมักจังซี่ตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือสร้างบาแทะพะนะ คนเฮาเนาะพี่น้อง เป็นเมียหยังที่เป็นอันใด ก็อยู่จากการวางตัวของเฮาเนาะ การทำมาหากินการวางตัวกัน เป็นคนดีเป็นคนจริงใจเป็นคน ซื่อสัตย์ซื่อตรงก็พอแล้ว หากินสุจริตจะไปหาตัวหาต้มจะไปหาหลอกลวงคน แล้วไปสั่งภาพแม่นบ่พี่น้องว่า หาตัวหาต้มหาสร้างภาพ คนตัวคน มันตัวบ่รอดดอก ปิดบ่มิดดอก จักมือตัวตนมันก็ ตัวตนแท้จริงก็แคลดออกมาให้คนเห็นก็ คนแถวบ้านเนี่ยบน อันนี้บ่ได้เจาะจงว่าไผ ตามที่เห็น แต่งตัวดี ไฮโซโก้หรู กินดีอยู่ดีบ่เมียฝรั่งเด้ เข้าสังคม การเล่นการกิน เล่นการพนัน สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ เบิ่งเผินๆเขาจังคือจังเขาเจ้าสิรวยรวยคือเขาเจ้าสิมีความสุขแฮงๆใช้ชีวิตเพลิดเพลินไปวันๆ แต่ความจริงลึกๆของเขาเจ้าพี่น้องรู้บ่ ขึ้นเฮียนสูงลงเฮียนต่ำยืมเงินกัน ยืมเล่นยืมกิน หนี้สินเป็นแสนเป็นล้าน ยืมมันนี่ไปใส่บ้านนั่นยืมมันนั่นไปใส่บ้านนี่หมุนไปหมุนมา เอาไปเอามาหมุนบ่ทัน เจ้าหนี้ทวง โพดด่ากัน อันน้องเห็นเขาก็ว่ามันเพิ่น กินดูอยู่ดีกับบ้านเพิ่นบ่มีทุกข์มีหยัง บ้านเพิ่นบ่มีปัญหา หนาแย่ใจถึงเด้อ เอาไปมาคนกับ เว้าพื้นเว้าขวัญประจัน โพดบาโพดด่าเพิ่น ยังกินข้าวอีกติ กินบะตำมะกอ ฮะ
นอนเล่นอยู่นั่นแล้ว
กินข้าวสิไปนอนดินอยู่นะ ตำมะกอไหม บ้าจ้ะ นั่นหมวกนั่นเจ้าก็อยู่ในตู้ หมวกอยู่ในสัน หมวกใส่ปลาคอ เราก็นอนดิ่นอยู่เถียงหน้าค่ะ อยู่ปีเถียงหน้า พออยู่บน นี่บ่แดดบ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง กรมอุตุว่าพายุเข้า พายุถล่ม ห้าจังหวัด เหมือนต้นผักใจบุญละวะ บางสองสามมือท่วม ปลาตองซอยสาน้ำเย็นเป็น เป็นคลองเลย เพื่อนเพื่อนอยู่สาน้ำเย็นพุด ให้เบิ้งพูดให้เบิ้ง วันนี้เมื่อคืนนี่ล้มตึมตึม
จอรอเนาะ
ฮะ
นี่แต่ก็แซวซื้อปลาไป
นั่นน่ะมกใส่เจ้า ยังละครับ ครับอื่นเดี๋ยวกินน้ำอื่นต่อไป ของเก่าก็เหลือเหลือสะสะใหญ่ๆอยู่
สิบสองวนห้าวัด
เราบอกให้ซื้อสิบสองวัตต์สิบสองลูก
สิบสองวนนี่ละห้าวัดหนึ่งก็ถอดออกมาให้เบิ่งนี่
อืม ลองเอาต่อบางทีละห้ามันติด
ก็ติดอยู่เลย
ติดหลอด
มันก็มีแบตสำรอง
ติดปุ่นน่ะฮะ
เออก็ต้องมีแบตอีกลูกหนึ่งอันนี้มาเบิดมาใส่ใส่เลย
บ่แมนมาลองเบิ่งซื่อๆ
มันติดแล้วก็ลองให้แม่เบิ่งก็ได้มื้อนั้น
อืมเดี๋ยวเราก็เอาไปแบบ เดี๋ยวไปซื้อมาให้หรอก
สิบสองวนหาวัด
อืมเขาบอกว่าสิบสองลูก ปัญญาเห็ดจงแผงโซลาร์เซลล์มาให้ มาจะ เปิดถ้าใส่ยามไฟดับว่าสั่น หกกิโลแผงเดียว ส่งกล่องส่งอย่างมาเรียบร้อย ต้องใส่ระบบ ต่อแบตเตอรี่น้ำ เก็บแบตเก็บไฟ อืม อืม เอาละพี่น้องเพื่อกินน้ำกัน ได้พริกปลากัน ปลาตากปลาย่าง
มันยังเลย
ฮะ
ทำงานยัง
เอาอย่ามานานแต่งอีอูนดีเนาะ
แต่วัน
ฮะ
วันมันเจ้า
แจ้งมานี่ งั้นก็กลางเต็นท์มานี่เขาแต่ง โต๊ะจีน สิบโต๊ะ เรื่องแค่ ดัดไฟใช่ แล้วใช้บ้านห้องเขาเจ้าบ่หา เจ้าหาแต่พี่แต่น้อง สนิทสนิท เอาละพี่น้องหืม